อ่ะน้อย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 คนสวยอ่ะยิ้มแฉ่งให้หน่อยโอ้ยยังอ้วนเอาอิจฉาน้องเอา เออ อิจฉาน้องติ โอ้ยบนนางเกาแดงหมด ไอ้น้อยบอกไอ้อ้วนอิจฉาเด้อโอ้โอ้โอ้ลูก เออ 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 เอออันนะอันนะ นั่น เสียงดีคัก เอาขี่หลังเขาอีกเอา อะดึงวึงวึงอะวึงวึงวึงอะวึงวึงวึงแหมอารมณ์ดีแต่เช้าเลยว้ายแม่นี่ไอ้ ละอารมณ์ดีแต่เช้าได้ไหมเนี่ยเอ้ยเอา อารมณ์ดีแต่เช้าเลย เอา ทอง ทองน้อย อะทองน้อยน้อย อะทองน้อยน้อยอะยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่งให้หน่อยเร็วยิ้มหวานหวานหน่อยเร็ว น้อย อะยิ้มหวานหวานหน่อยจ้าทำยังไงจ้า ทำไงจ้า <coughs> สวัสดีแก้วกันสวัสดีจ้าหนูชื่อถุงทองน้อยนะกะ ถุงทองน้อยก็ไม่อยากให้ถ่ายรูปเลยนะกะเดี๋ยวนี้เล่นตัวนะกะ เฮ้ยเขาบอก ไม่อยากถ่ายรูปเลยเดี๋ยวนี้เป็นอะไร ฮะ เอาใหม่ ไม่อยากถ่ายรูปเลย เอ้ย เดี๋ยวไม่รักเลยนะ ไม่ให้กินอกไก่นะ ใช่ไหมกินไหม กินไหมอกไก่อ่ะฮะ ให้กินอกไก่ไหม ฮะยิ้มมายิ้มยิ้มยิ้มเอ้ยยิ้มหรือยิงแขว ไปไหนล่ะ ไปละไปละ ไปละ โม โมครับ โมนอนสบายเลยแล้วโบโบ เฮ็ดตา เฮ็ดตา นอนสบายเลยไม่สนใจใครเลย วัน นอนสบายจังเลยพี่เฮงไม่มาถ่ายรูปเลย ไปหาพี่เฮงไปหาพี่เฮงไป หาพี่เฮง เออนอนเฝ้ากันอยู่คุณนะ ทำอะไรกันสองคนนั้นทำอะไรกัน หืม เฮงเฮ็ดเกมดึงๆเลยคุณ เหยียดยาวเลย เหยียดยาวเลย นอนกับพื้นพันเย็น แลมโบ้ ว่ากินข้าวหรือยังมา เมื่อกี้เอาไปหน้าบ้าน ไปเองปีนหน้าต่างออกไป กลับเข้าบ้านคือสิว่าบ่มีหมู่ออกไปอยู่หั่น ไปอาจารย์เพื่อนจ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมน้องๆ นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยจ้า ขอบคุณจ้า